เอาละครับก็สวัสดี ซี เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรแห่งความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga คลิปวันนี้ก็จะมีคน request เข้ามานะว่าให้สอนทำเครื่องประดับหน่อยฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะฮะ ตอนแรกที่เขาขอมาผมคือไม่มีเครื่องประดับเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไปเก็บซุ่มมาแล้วก็ได้เยอะพอสมควรนะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูกันเลยนะในคลิปนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ อ่า ข้างต้นให้ ให้ไหม ให้ตอนที่มันเป็นสีเขียวนะผม แล้วก็ให้ไอ้มันเป็นสีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะฮะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็กลายเป็นสีทองวิบวับนะ สีทองคำนะครับผม อ่า ตามนี้เลยนะครับผม จะสอนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ ก็บัวแดงผมก็จะข้ามๆไปเนาะว่าผมทำยังทำไม่ได้นะฮะ นี่ จะกลายเป็นสีทองคำนะผม นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเวลผมไม่ถึงนะฮะ ตีบวกผมไม่ถึงก็ตอนนี้เก้าสิบกว่าก็ทำไม่ได้นะ ก็ช่างมันนะฮะ ตอน อ่า บัวแดงนะฮะ ขั้นบัวแดงก็ทำไม่ได้ก็ช่างมันนะผม อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกล่องเครื่องประดับของผมดีกว่านะ ที่ผมไปเก็บซุ่มมาได้นะฮะ อ่า เนี่ยฮะ โอ้โห สีทอง สีทองอร่ามในระดับสูง ตอนนี้มี เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ สีม่วง เจ็ด สีฟ้า หก นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราวันนี้เรามาตีบวกกันนะผม ตีบวกขึ้นประดับกันนะ เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม กิจกรรมในครั้งนี้ก็มีแจกรางวัลนะไปตั๋วนะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่รู้ว่าใช้ ใช้ตอนไหนเหมือนกันนะ น่าจะใช้ตอนที่ อ่า สุ่ม สิบ ครั้งหรือเปล่า สุ่มในโปเกมอนการันตีหรือเปล่านะครับผม อ่า อันนี้ก็ถุงรางวัลนะผม อันดับต่อไปก็เติมเงินเลือกรางวัลครับผม อยากได้อะไรก็เติมเติมเอานะฮะ อ่า ตามนี้ครับผม แล้วก็ต่อไปเนาะ รีเซ็ตนิสัยนะครับ อ่า แล้วลำดับต่อไปก็สวนสัตว์นะฮะ สวนสัตว์ สวนสนุกนะฮะ ก็ถ้าใครอยากเพชรก็อยากได้เพชรก็ไปเติมเติมแล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับผม อ่า ตามนี้ แล้วก็อย่าง อ่า สุดท้ายท้ายสุดยังสินะ ปาฏิหาริย์นะฮะ ปาฏิหาริย์มาอีกแล้วนะ ตัวนี้อยากได้ตัวอะไรก็ไปเอากันนะฮะ ตอนนี้ผมยัง อ่า ยังไม่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ ตัวที่ผมต้องการยังไม่มานะผม อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ มีกล่องเครื่องประดับด้วยนะฮะ ถ้าแบบ ถ้าผมไม่พอยังไงเดี๋ยวผมจะมากดซื้อนะฮะ กดแลกนะผม เดี๋ยวดูอีกทีว่าต้อง ต้องซื้อหรือเปล่านะครับผม อ่า ของก็มีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะบอกว่า อ่า เครื่องประดับนะครับ หาได้จากไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม อย่างแรกนะจะหาจากได้ตรงนี้เลยครับผม การแข่งโลกครับ นี่กดเข้าไปเลย อา ตอนนี้ผมก็สู้ไประดับหนึ่งแล้ว ได้ สอง สอง ระดับครับผม อ่า สอง รอบนะครับ ตอนนี้ผมก็สู้ไม่ได้แล้วอะ <chuckles> ผมกากเกินครับ สู้ไม่ได้แล้วก็ประมาณเนี้ย สอง รอบนะครับ นี่ผมกดให้ดูนะครับผม ได้รองเท้ามาสีฟ้านะครับ นี่ ถ้าสู้ ถ้าสู้ชนะ ห้า รอบนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ อาจจะได้สีม่วงบ้าง สีทองบ้าง ก็คละ ๆ กันไปนะครับ แล้วแต่โชคนะครับ แล้วแต่โอกาสนะครับผม อย่างต่อมานะครับผม ที่จะได้เครื่องประดับระดับสูงนะครับ คือการตีข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับ นี่ มันจะมีตั้งแต่ด่านที่ ห้า เป็นต้นไปนะครับ ด่านที่ ห้า หก เจ็ด เป็นต้นไป ด่านแรก ๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะไม่ได้นะครับ อา ต้องเป็นด่านที่ ห้า ขึ้นไปครับผม ก็กิจกรรมนี้ครับ ข้ามเซิร์ฟก็จะมีทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สาม โมงนะครับผม ของทุกวันนะครับ ที่มันจะคูณ สอง นะครับ ช่วงนี้จะได้ดีกว่านะครับ จะมีคูณ สอง นะครับผม อา ก็ตามนี้นะครับ ที่จะได้เครื่องประดับครับผม อย่างสุดท้ายที่เราจะหาเครื่องประดับได้ ก็คือกิจ กิจกรรมนั่นเองนะครับผม ที่มันมาทุกสัปดาห์นะ แล้วแต่สัปดาห์ไหนว่ามันจะมีเครื่องประดับให้เราหรือเปล่านะ อย่างสัปดาห์นี้ก็มานะ เครื่องประดับสีทองนะครับ จะมีโอกาสได้สีทองนะครับผม ระดับสูงก็จะได้สีทองเยอะหน่อยนะครับ อา อย่างต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวเร่ง อ่า ระดับนะครับ ที่ให้มันกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือยาโด๊ป ยาโด๊ปนะครับ ผม ผมเรียกว่ามันยาโด๊ปนะครับ นี่เป็นเข็มพวกเนี้ย ยาทองคำเงี้ยนะครับ จะมีโอกาสจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะตีบวกพลาดนะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราจะตีบวกไม่พลาดเลยนะครับผม ถ้าเราซื้อนะครับ ก็ต่อครั้งหนึ่งต่อชิ้นหนึ่งก็จะใช้ประมาณ สิบ นะครับ สิบ ยานะครับผม อา ก็ถ้าใครอยากไม่ แบบไม่พลาดเลยก็ต้องมาซื้อนะครับ ผมนี่ก็มีสำรองไว้ก็หลายชุดนะครับ จาก ได้จากกิจกรรมครั้งก่อน ๆ ก่อน ๆ นู่นเลยนะครับ อา ก็ประมาณนี้ อ๋อ แล้วอีกอย่างนะที่จะได้เครื่องประดับคือการแลกนะครับผม จะอยู่ในช่องนี้เลยครับผม นี่จะมีสีฟ้าแล้วสีม่วงนะครับ ถ้าเราแบบเครื่องประดับไม่พอในการตีบวกหรือว่า อ่า บวกเพิ่มก็มาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ จะเป็นการใส่หินนะครับ ใส่หินฝังในเครื่องประดับของเรานะครับผม มันจะเพิ่มไอ้ค่า สเตตัส นะครับ ให้โปเกมอนที่สวมใส่ด้วยนะครับผม คือดีมากเลยนะครับ นี่ใส่ ๆ ไปครับผม อา ยิ่งใส่เยอะเท่าไรก็ยิ่งดีนะครับ มันจะตีบวกได้ อ่า จากเราตีบวก สิบ บวก ยี่สิบ มันก็จะเพิ่มช่องไปเรื่อยๆนะครับผม จึ จนเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ นี่ผมก็ตีบวกครับ ระดับไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค อา ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ อีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ผม ผมว่าเราก็พลังเพิ่มขึ้นนะครับผม ถ้าแบบมีหินนะครับ ก็ใส่ ๆ ไปนะครับผม อา บางช่องไม่มีหินก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครอยากซื้อก็ ซื้อหินก็ใส่ ๆ ไปก็ได้นะ ซื้อหินใส่ไปก็จะเป็นการดีต่อโปเกมอนของเรานะ status ของเรานะครับผม อย่างต่อมาคือล้างนะครับ จะเป็นการล้างขอบเขตของ อ่า เครื่องประดับที่เราจะตีบวกนะครับผม นะครับ จากแบบให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์อะ จากที่มันบวกธรรมดา ให้มันกลายเป็นบวกเปอร์เซ็นต์ มันก็จะดีกว่านะครับผม อา แล้วก็ ก็สุ่มหาไอ้ที่เราต้องการด้วยอย่าง speed เนี่ยครับ อย่าง Special Attack Speed Speed เนี่ยครับผม ที่ผมได้นะ ก็ตอนนี้ผมก็โอเคนะ ถ้าใครไม่โอเคก็กดไปนะครับ กดใช้เพชรก็ได้ หรือว่ากดล้างไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้ากดล้างนี่เราต้องแบบมีของนะครับ อ่า ใช้เครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ในการ ในการล้างนะครับ ถ้าเป็นการดี ถ้าใครมีเพชรก็กดเพชรไปเลยนะครับ จะเป็นการดีกว่านะครับผม อย่างอันนี้ครับ ผมแบบไม่โอเคเลยเนี่ย เนี่ย บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ บวก หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ย ผมไม่โอเคเนี่ย ผมไม่โอเคเลยเนี่ยครับ ผมก็จะกดล้างนะครับ แต่ว่าถ้ากดล้างธรรมดากดมันกดไม่ได้นะครับ นี่ ผมต้องกดแบบใช้เพชรอะ นี่ดูสิใช้เพชร เนี่ย speed บวก เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย speed หกสิบเก้า เนี่ย บวก speed แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ แปดจุดสี่ เนี่ย คือโคตรเยอะอะนะครับ ถ้าใครแบบไม่อยากเสียประดับเพิ่มนะ ก็กดเพชรเอาก็ดีกว่านะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะข้ามรวมไปนะครับ มาเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้คืออัปเกรด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้จากให้ ให้ระดับอะ ระดับ อ่า จะเห็นไอ้มุมล่างขวานะของเครื่องประดับเนาะ จากสีม่วงนะครับ ถ้าอัปเกรดเสร็จจะกลายเป็นสีทองนะครับ สีส้มทองนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ จากเวล เจ็ดสิบห้า แล้วก็จะกลายเป็นเวล แปดสิบห้า นะครับผม นี่ แล้วก็ต้องใช้ของประมาณนี้นะครับ ในการ ในการอัปเกรดนะครับผม นี่ประมาณนี้ ก็จะหาได้จากที่ผมบอกไปข้างต้นนะ มันก็จะมีโอกาสได้ของมาด้วยนะครับผม อย่างต่อมาครับคือรูปภาพนะฮะ รูปภาพนี้คือจะเป็นรูปภาพของเครื่องประดับที่เราได้นะครับ ถ้าเราได้แบบตรงสายให้มันเหมือนกันนะ เซตเหมือนกันก็ มันก็จะมี ก็มันก็จะได้ของตามนี้นะครับผม นี่ นะฮะ ถ้าแบบได้เครื่องประดับเซตเดียวกันก็จะได้ของนะครับ แต่แบบเราต้องหาให้ได้เครื่องประดับเซตเดียวกันน่ะ ยิ่ง อ่า เราได้ระดับสูงเท่าไรนะครับ ของที่เราได้ก็จะดิ้ง จะยิ่งมากขึ้นนะครับ นะครับ จากสีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองนะครับ อือ แต่ละระดับก็จะได้ของไม่เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างสุดท้ายนี้ จะเป็นการ อ่า level การสวมใส่นะครับ จะเป็นการลดระดับนะครับ จากเวล เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเราตีบวกปุ๊บ มันจะกลายเป็น อ่า เวล หกสิบห้า ในการสวมใส่นะครับ ถ้าแบบโปเกมอนเราเวลน้อยเงี้ย เออ เรา เรามาตีบวกอย่างเงี้ย เราก็ ส ตัวที่แบบเวลน้อยก็ เราก็จะสามารถใส่ได้นะครับผม นะ แต่ว่ามันต้องใช้เครื่องประดับอีกอันหนึ่งอะ ในการตีบวกอะ อย่างอันเนี้ย ลองซิ อา นี่ใส่ได้นะครับ นี่ ก็จะสามารถตีบวกได้นะ แต่ว่าถ้ายิ่งเวลเยอะๆก็ไม่จำเป็นนะครับ สำหรับผมว่าผมไม่จำเป็นนะครับผม ก็ช่างมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสู่หัวข้อหลักของเรากันเลยดีกว่าใน ในการตีบวกนะครับผม อ่า ก็เลือกในช่องนี้นะ ในเลือกที่เราต้องการนะ แล้วก็สี่ช่องนะที่จะเป็นวัตถุดิบในการเปลี่ยน เปลี่ยนอัปเกรดนะครับ เครื่องประดับของเรา ตอนนี้นะครับจะเป็นเครื่องประดับสีเขียวนะ พออัปเกรดเสร็จจะเป็นเครื่องประดับสีฟ้านะครับผม นี่ ถ้าเราใส่ยาเข้าไปด้วยก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผมจะไม่ใส่ไปนะครับผม นี่ใส่ไป อา สีฟ้าได้แล้วครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ แต่ละระดับก็ต้องทำแบบนี้เหมือนๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสีฟ้าบ้างนะครับ เลือกที่เราอยากได้แล้วก็เครื่องประดับที่เราต้องเอาไปผสมนะครับ นี่ ที่เราต้องการ หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็นตัวหลัก แล้วก็ที่เราไม่ต้องการนะครับ สี่ ชิ้นนะครับ กดยาไปก็ได้นะ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่า อ่า มันอาจจะไม่สำเร็จนะครับ แต่อันนี้สำเร็จครับผม อา เยี่ยมยอดครับผม นะฮะ แต่ละ แต่ละสีอะจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อย่างอันเนี้ยให้กลายเป็นสีทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สีม่วงจากสีม่วงกลายเป็นสีทองเนี่ย แต่ละ ไอ้ level อะมันไม่เหมือนกันนะครับผม จากสีม่วงกลายเป็นสีทองนี้มันก็มีโอกาสพลาดแล้วนะครับ โอ้โฮ พูดไม่ทันขาดคำนะครับ นี่ก็มีโอกาสพลาดนะครับ ยิ่ง ยิ่งระดับสูงเท่าไรก็มีโอกาสพลาดเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องประดับผมหมดแล้ว เดี๋ยวเรามากดเครื่องประดับกันเลยดีกว่านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับผม ให้เราไปสุ่มเงียบเก็บไว้นะครับ มา สีทองก็ เครื่องประดับสีทองก็มีโอกาสได้ อ่า เครื่องประดับระดับทองด้วยนะ ระดับสูงนะครับผม โอเค มาครับ มาครับ ทำต่อนะผม ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว อ่า จะขอยัดใส่อันที่แบบสีเทาสีเขียวนี่ก่อนนะครับ มันระดับต่ำนะ ผมจะเอามาใส่อัปตีบวกนะครับ ตีบวกเครื่องประดับสีที่ ที่ผมต้องการนะผม นี่ โอ้ ไม่ มันไม่เพิ่มนะครับ มันน้อยไป เวลน้อยไปนะครับ อี เอ็กซ์ พี มันน้อยไปก็เอาสีฟ้าไปด้วยแล้วกัน มา กดไปครับผม ให้ดาบ หกสิบสาม กลายเป็น หกสิบห้า นะครับ ตีบวกไป โอเค หกสิบห้า เรียบร้อยนะ มันจะเพิ่ม status ให้นะครับ ถือว่าตีบวกยิ่งเยอะเท่าไรก็ยิ่งดีนะครับผม ตามนี้ครับผม อา เรามาตีบวกเพิ่มกันเลยดีกว่า สีฟ้าไม่มี เอาสีม่วง โอเค สีม่วงเมื่อกี้เราพลาดเรากด โอเค นี่ก็จะได้สีทองนะครับ รองเท้าทอง ยอดนะครับ มา เรามาตีบวกเพิ่มกันนะครับผม เราจากตีบวกจะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ให้กลายเป็นสีทองคำนะครับผม เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นก่อนมีไหม ไม่มีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องแป๊บนึง เหลือกล่อง หกสิบเอ็ด โอเค มา โอ้ เอ๊ะ แวบๆ ได้สีทองด้วยเหรอ โอ้ เยี่ยมยอดครับผม เยี่ยมยอด อา ได้เยอะเลยครับ เฮ้ย ได้สีทองด้วย โอเคนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ผมก็มีวัต ไอ้วัตถุดิบเตรียมไว้สีทองนะครับ เตรียมไว้ได้แล้ว โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำสีทองเลยดีกว่านะผม ไหนๆก็มีครบชุดแล้วนะ นี่ ผมก็มีไอ้ตัวหลักของผมแล้วนะครับ แล้วก็จะมีวัตถุดิบนะที่ต้องเตรียมไว้เรียบร้อย นี่ สี่ชิ้น ก็ไม่ต้องเสียดายนะ ที่ยิ่ง อ่า เครื่องประดับของเราเวลสูงเท่าไหร่นะครับผม ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะ โอ้ อันเนี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ถ้าเรา เอ่อ ไม่อยากเสียนะ ก็ใช้ยา ยาทองคำนะ ให้กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะมีโอกาสได้สำเร็จมากกว่านะครับผม ผมจะใช้วิธีนี้นะ ระดับทองเนาะ ให้กลายเป็นดาบทองคำครับผม นี่ก็ตามนี้ แล้วก็มันก็จะสุ่มนะครับ จะได้ของอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไรนะผมแบบ มีแล้วนะ ยังไม่ ยังไม่เข้าเซตนะ นี่ผมก็ไปตามเซตมันนะครับ บางอย่างก็ บางตัวผมก็ยังทำไม่เซต ยังไม่เสร็จนะครับ อา มันก็จะสุ่ม อ่า พวกนี้ให้นะครับ เราก็ไม่สามารถเลือกได้เนาะ ก็นะ กว่าจะสุ่มที่แบบเข้าเซตก็ยากนะครับ ยาก บอกเลยว่ายาก นี่ อย่างงี้ นะฮะ บอกเลยว่ายากนะ ดาบ อ่า ผสม นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ดาบ อ่า บัวแดง ผมยังทำไม่ได้เนาะ ก็ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมระดับธรรมดาดีกว่า โอ้โฮ ไม่ได้อีก เออ โอ้โฮ สีฟ้า สีม่วงยังยากครับผม นะ มา เอาให้หมด เอาให้หมด เดี๋ยวหาดาบทองก่อน โอเค สีม่วง มา โอเค ได้ หนึ่ง ชิ้น จะได้อีกสัก สองสาม ชิ้นไหมเนี่ย อา เปิดกล่อง เปิดกล่อง จะได้อีกสีม่วงอีกสัก สองสาม ชิ้นไหมเนี่ย เผื่อไว้นะ เผื่อไว้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปตีบวกหาเครื่องประดับสีทองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำจากตั้งแต่ข้างต้นเลย จากสีฟ้า จากสีเขียวให้กลายเป็นสีฟ้านะครับ จากสีฟ้าให้กลายเป็นสีม่วง แล้วก็จากสีม่วงให้กลายเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าผมจะหาสีทองได้ครบหรือเปล่านะครับ วัตถุดิบแล้วก็ตัวเริ่มต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค ไป Let's go มาครับท่านผู้ชม อา ผมเหลือชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ผมก็หาเครื่องประดับได้สีทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะตีบวก อือ เอ ตั้งแต่ข้างต้นแหละนะครับ ที่ผมเก็บเครื่องประดับไว้ก็ ผมก็มีของครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเลือกแป๊บว่าจะเอาอันไหนดี ไอ้ เอาอันไหนดีเนี่ย อืม เลือกยากจริง ๆ เลย ผมขาดอะไรไป ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันไหนเซตไหนของผมที่ยังไม่ครบ ขาดอะไร สร้อย สร้อยเกราะ หรือว่ารองเท้า เดี๋ยวดูแป๊บ อ่า ไม่มีสร้อย อันนี้ขาดสร้อยใช่ไหม อา อันนี้ก็ขาดสร้อย โอเค มาครับผม คิดว่าผมจะทำสร้อยนะว่า เครื่องประดับเซตของผมอะขาดสร้อยนะครับผม โอเค ผมเลือกสร้อยอันนี้ แล้วก็วัตถุดิบนะครับ สี่ ชิ้น สี่เปอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวผมกดยาเข้าไปนะครับ ให้กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะได้เซตที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับ โอ้โฮ ได้เข้าเซตหรือเปล่าผมจำไม่ได้ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ่า ตัวไหน มี มีแล้ว ครบเซตแล้ว ก็ครบเซตแล้ว อยู่ไหน มีเซตอยู่ไหน อา อันนี้ โอเค อา เซต อันนี้ของผมนะครับ เซตอันนี้ ก็ขาดสร้อยพอดีก็เยี่ยมยอดนะครับผม อา ตัวอื่น อ้าว ตัวนี้ด้วย มาครับผม อา ใส่ตัวนี้แล้วกัน นี่ ครบเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครบเซตมันก็จะ ก็จะได้ status ค่า status ไอ้ที่มันครบเซตอะ เซตของมันน่ะ นะครับ มันก็จะได้ status ของมันด้วย ก็จะได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็ทยอย ๆ ทำเซตให้มันครบเกือบทุกตัวแล้วนะครับ ที่แบบที่หลัก ๆ ของผมอะ ตัวหลัก ๆ ของผมนะครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายระดับบัวแดงผมขอไม่ทำนะฮะ ระดับบัวแดงผมทำไม่ได้เพราะว่าไอ้เครื่องประดับผมเลเวลไม่ถึงนะ ผมตีค่าตีบวกผมไม่ถึงนะครับผม ตอนนี้ผมมีแค่บวกเก้าสิบกว่านะฮะ ไอ้ขั้นบัวแดงมันต้องให้เต็มหนึ่งร้อยนะฮะ มันถึงจะบวกได้นะฮะ นี่ ขั้นมันต้องให้เต็มบวกหนึ่งร้อยนะ ถึงสามารถอัปเกรดเป็นบัวแดงได้นะฮะ ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้มีเท่านี้นะฮะ ก็เจอกันใหม่ครับ See you เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย